ที่โรงแรมเซ็นทรัลเพลสจังหวัดสมุทรสาครนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระรุ่นที่ 5 กลุ่มกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้ความรู้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมมาตรา 40 แก่ผู้ประกอบอาชีพอิสระโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดที่เล็กที่สุดอันดับ 5 ของประเทศพื้นที่ 872 ตารางกิโลเมตร 3 อำเภอแต่มีประชากร 590,000 คนและมีแรงงานจำนวนมากที่ประกอบอาชีพอิสระด้านการประมงรับจ้างทั่วไปเกษตรกรและกลุ่มแปรรูปอาหารดึงเข้าสู่ระบบประกันสังคมมาตรา 40 ครับ
โดยเฉพาะมาตรา 40 เนี่ย ของจังหวัดสมุทรสาครหรือมหาชัยของเรานี่นะครับ มีจำนวนถึง 170,000 กว่าคน ซึ่ง ต้องบอกได้เลยนะครับว่าที่นี่มีผู้ประกันตนตามมาตรา 40 สูงที่สุด จาก 5 ครั้งที่ผมเดินทางไปร่วมกับประกันสังคม
พร้อมเป็นประธานลงนามความร่วมมือการสร้างการรับรู้และยกระดับคุณภาพชีวิตในการสร้างหลักประกันทางสังคมของผู้ขอดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถระหว่างนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและคุณสิริรัตน์วีระวิลาศรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกรณรงค์ประกันสังคมมาตรา 40 ในโรงเรียนการขนส่งและโรงเรียนสอนขับรถที่กรมการขนส่งทางบกนะครับรับรองทั่วประเทศ
ยังมีเพื่อนๆที่มาขอใบรับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์นี้นะฮะอีกถึง1 ล้านกว่าคนที่ ยังไม่เข้าสู่ระบบประกันสังคมเลย
โดยเฉพาะนะครับแรงงานอิสระวินจักรยานยนต์แท็กซี่ตุ๊กตุ๊กบริการสาธารณะหรือขับรถบรรทุกรถขนส่งต่างๆครับ
ถ้าเพื่อความสบายใจ ทั้งของตัวเองและของครอบครัวก็ขอเชิญชวนครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพวกเราที่ได้รับใบอนุญาตการขับขี่จาก กรมการขนส่งทางบกก็ขอเชิญชวนเข้าสู่ ประกันสังคมตามมาตรา 40 ครับ
ชาวจังหวัดสมุทรสาครฝากความมั่นคงไว้กับสำนักงานประกันสังคมเตือนไว้อย่าหลุดจากระบบประกันสังคมนะครับเจ้านายปูนปูน